สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นStudio อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจันทบุรีนะครับซึ่งตอนนี้มีงานรักเหลืองจันทร์ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆซึ่งไฮไลท์ของงานก็อยู่ที่การประกวดพันไม้ต่างๆนะครับแล้วก็มีพันไม้ให้เลือกสรรให้เลือกซื้อหาเยอะแยะมากมายเลยครับอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นหนึ่งในการประกวดซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานรักเหลืองจันท์เพราะว่ากล้วยไม้สกุลหวายที่เราเห็นอยู่นี้เป็นต้นไม้หรือเป็นกล้วยไม้ที่ขึ้นเฉพาะแล้วก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่จันทบุรีนะครับ เราเรียกเขาว่าเหลืองจันท์ซึ่งมีอยู่สามสายพันธุ์ย่อยๆก็คือเป็นเหลืองปลอดแล้วที่อยู่กับผมอยู่ตรงนี้นะครับที่เราจะเห็นว่าปากของเขาเนี่ยจะมีจุดแดงๆอยู่สองจุดก็เป็น กล้วยไม้เหลืองจันทร์ประเภทสองตาแล้วแน่นอนครับในเมื่อมีสองตา มีเหลืองปลอด ก็ต้องมีตาเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ ไล่ถ่ายภาพแล้วก็เล่าให้ทุกท่านฟังแล้วก็ที่สำคัญคือฟังหรือดูคลิปนี้จบแล้วรีบแพ็คกระเป๋าหรือหาเวลา มารับชมกันครับจะพาไปดูในวันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยเหลืองจันทร์แล้วก็ฝั่งฝั่งนู้นเลยครับก็จะมีหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็วันนี้เป็นการประกวดบอนนาไทยหรือเป็นโคโลคาเซียสายพันธุ์ไทยนะครับที่มีการผสมปรับปรุงพันธุ์แล้วจนได้หลากหลายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพเก็บไปให้ดู อันนี้เป็น Best of Show นะครับเป็นรางวัลยอดเยี่ยมนะครับสำหรับสายพันธุ์กล้วยไม้เหลืองจันทร์ จุดเดียวหรือตาเดียวนะครับที่เราเรียกกัน เป็น ต้นไม้ในสกุลหวายที่ให้ดอกสีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าเวลาเขาให้ดอกเหลืองเนี่ยก็จะบานทั้งช่อ นะครับแทบจะบานทั้งช่อไปพร้อมๆกันเลย ผมขออนุญาตไล่ไปเลยนะครับจะไม่พยายามไปตัดต่อแต่ประการใด อันนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งของประเภทเหลืองปลอดนะครับเป็นเหลืองจันทร์ที่เป็นประเภทเหลืองปลอดก็คือเราจะเห็นตรงนี้นะครับ จะไม่มีไส้ดอก ที่เป็นสีม่วงอมแดงแต่ประการใดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ท่านดูข้างๆ ไปพร้อมๆกันเนาะก็คือว่าทางด้านนี้นะครับจะเป็นสี ที่มีตาเดียว หรือจุดเดียวนะครับก็จะมีไส้ของตัวปากดอกเป็นแบบนี้นะครับเราไปกันต่อครับไปที่ประเภทสองตา หรือสองจุดนะครับเราก็จะเห็นว่ามีความสวยมีความแตกต่างกันไปอันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งแล้วก็ได้รางวัลยอดเยี่ยมสำหรับกล้วยไม้เหลืองจันท์ประเภทเหลืองสองจุดหรือเหลืองสองตานะครับ แล้วก็มาดูอีกเป็นรางวัลกอใหญ่ที่สุดในงาน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านดูกว้างๆนะครับเราจะเห็นว่ากอนี้นี่ อายุเยอะใหญ่โตมากๆวันนี้มีคนที่เดินทางมาเที่ยวชมเยอะมากๆนะครับ
ต่างๆมากมายเลยค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ถ้าทุกท่านอยู่ใกล้ๆในพื้นที่นี้นะครับก็แนะนำเลยครับว่าควรจะมามาดูกล้วยไม้เหลืองจันทร์ที่หลายๆท่านอาจจะมีสะสมไว้ แต่ว่ายังไม่ออกดอกนะครับเราก็มาชื่นชมกับท่านที่เลี้ยงและปลูกเลี้ยงได้งามดีนะ โดยธรรมชาติของเหลืองจันทร์นะครับเวลาจะออกดอกนั้นจะมีการทิ้งตัวเนาะนะครับเพราะฉะนั้น ในการปลูกเลี้ยงนะครับเราก็จะเห็นผู้ที่เป็นแฟนเหลืองจันทร์เนี่ยก็จะนำกล้วยไม้ไปแปะติด กับตัวต้นไม้นะครับในธรรมชาติก็เป็นแบบนั้นแต่ในการปลูกเลี้ยงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาปลูกเลี้ยงโดยการใช้ ปลูกลงในกระถางนี่แหละครับนะแล้วก็มีเครื่องปลูกแล้วก็ต้องทำการมัดให้แน่นแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการจะให้น้ำนี่ก็ต้องให้น้ำจากทางด้านข้างแบบนี้นะครับอันนี้กอใหญ่มากๆแล้วก็เหลืองจันทร์นี่ไม่ได้มีเพียงแค่เหลืองอย่างเดียวนะครับ โดยธรรมชาติของเขาแล้วก็จะมีการออกสีเข้มๆด้วยแล้วก็รวมไปถึงสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเหลือง ตาเดียวนะครับนี่นะครับอันนี้ก็โอ้โหสีสันสวยงามมากๆเหลืองจันทร์จะออกช่วงฤดูกาลนี้นะครับ
เป็นด้วยกันสิบเอ็ดโซน
ก็จึงทำให้การจัดงานในครั้งนี้ก็ได้ชื่อว่างานรักเหลืองจันทร์รักในที่นี้ก็คือรักษาหรือในการดูแลปกป้องเขาไว้นะครับ เป็นการอนุรักษ์อย่างถูกวิธีเนาะ ในการที่เราจะปลูกเลี้ยงนะครับเพราะในธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะมีปัจจัย ที่อาจจะไม่ได้สนับสนุนการเจริญเติบโตของกล้วยไม้ได้อย่างดีนักในบางฤดูกาลเนาะการที่พวกเราช่วยรักษาสืบสาน แล้วก็ดูแลสายพันธุ์เขาไว้ในเรื่องของการปลูกเลี้ยงเนี่ยนะครับก็เป็นดีเป็นเรื่องที่ ดีมากๆเลยอย่างไรก็ตามไม่แนะนำให้ทุกท่านไปซื้อจากป่าออกมานะครับจากการที่มีการไป เกาะหรือไปตัดออกมาจากป่านะครับเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่ามีหลายๆท่านที่เลี้ยงกล้วยไม้เหลืองจันทร์แล้วก็เพาะจำหน่ายแล้วนะครับก็อยากให้ทุกท่านไปซื้อจากจุดนั้นมากกว่าเนาะอันนี้เป็นรางวัลรองชนะเลิศนะครับหรือเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับที่สามนะครับของเหลืองจันทร์ตาเดียว สิ่งที่อยากทุกท่านดูครับเราจะเห็นว่าวิธีการปลูกเลี้ยงเนี่ยถึงจะเป็นกอเล็กนะครับ ก็เป็นธรรมชาติอยู่เองที่จะต้องเลี้ยงแบบเอียงๆแบบนี้เนาะแล้วก็สิ่งที่ช่วยได้อย่างหนึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเห็นจากกล้องตรงนี้นะครับก็จะเห็นตัว ตะกร้าเล็กๆที่ใส่ปุ๋ยละลายช้าแล้วก็ปักให้บริเวณนั้นนะครับก็จะทำให้เป็นส่วนเสริม การให้ธาตุอาหารและทำให้ตัวเหลืองจันทร์เนาะหรือกล้วยไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้งอกงามดีนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการที่ดีด้วยในกรณีที่เราเลี้ยงกล้วยไม้แบบนี้นะครับก็จะทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยไม่หล่นร่วงลงมาเนาะนะครับก็ใช้วิธีการนี้ก็เหมาะสมมากๆเลยนะครับ แล้วก็อยากทุกท่านดูครับว่ากล้วยไม้ก็ยังคงเป็นกล้วยไม้ต้องการความชื้นสูงอยู่ดีเนาะ เราเห็นจากกอนี้เลยครับจะมีการขึ้นงอกของเจ้ามอส ซึ่งฟ้องถึงความชื้นได้ดีมากๆแล้วก็สำหรับ ตะกร้านี้นะครับสำหรับพวงนี้เนี่ยถึงไม่ได้รางวัลก็ตามเนาะแต่เราก็จะเห็นว่าดอกนี่ สีสันสวยงามเลยนะผมจะค่อยๆแพนไปเราจะไปดูเครื่องปลูกกันครับ สำหรับเจ้านี้นะครับสำหรับผู้เป็นเจ้าของเนี่ยที่เลี้ยงได้ความชื้นได้ดีขนาดนี้นะครับ เครื่องปลูกก็จะเป็นถ่านครับชิ้นเล็กๆเลย แล้วก็โปะอยู่ด้านบนด้วยก็จะมีในส่วนของ ตัวกาบมะพร้าวที่เป็นชิ้นนะมาเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องปลูก ที่เป็นถ่านเช่นเดียวกันนะครับเป็นถ่านล้วนๆเราก็จะพบว่าเครื่องปลูกนี้สะอาดมากๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับเราก็จะเห็นเครื่องปลูกที่ แสดงให้เห็นถึงความชื้นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ วกกลับมาทางฝั่งเครื่องปลูกที่เป็น ถ่านนะครับเราก็จะพบว่าเป็นไงครับรากเดินดีมากๆเลย นี่จริงๆแล้วอยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาเดินชมด้วยกันนะครับเราจะได้คุยกันไปในดงของกล้วยไม้เหลืองจันทร์นะครับโอ้น่าจะมีความสุขมากๆเลยเสียดายว่าวันนี้ ผมวางแผนมาว่าจะไลฟ์แล้วนะครับ วางแผนว่าจะมาไลฟ์แล้วแต่ว่าด้วยด้วยเหตุที่ว่าในบริเวณนี้นะครับสัญญาณในเรื่องของการไลฟ์ไม่ดีเลยนะครับก็คือมี ห้าจี ไม่เต็มนะครับสัญญาณไม่แรงนะนะครับแล้วก็มีน้องๆทักทายมาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆมือเย็นที่มีโอกาสมาเที่ยวชมงานนะครับวันพรุ่งนี้ผมจะมาอีกผมเชื่อว่า ผมน่าจะตัดวิดีโอขึ้นทันในวันนี้นะครับเราก็จะมาพบมาทักทายกันที่นี่ได้นะครับอันนี้เป็นเครื่องปลูกที่เป็น ถ่านนะครับเป็นถ่านชิ้นเล็กๆก็เป็นที่ได้รับความนิยมมากๆเลย ถ่านที่เรามองว่าเป็นถ่านหุงข้าวเนี่ยนะครับสามารถจะใช้เป็นเครื่องปลูกแล้วก็ให้ดอกที่สีสันสวยงามให้ กอของเจ้า กล้วยไม้เหลืองจันทร์เนี่ยได้ดีเช่นเดียวกันเนาะนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติอยู่เองนะครับถ้าเราปลูกเลี้ยงก็จะมีโอกาสที่ถูกโจมตีโดยเชื้อราที่เห็นอยู่เป็นใบต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าเราจะเห็นไหมครับว่า ตัว การให้ดอกก็ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่ได้ดีเลยเนาะนะครับ ผมเดาๆว่ากรรมการน่าจะให้รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนี้จากเรื่องของดอกเนาะนะครับเราไม่ได้พิจารณาจากเรื่องของตัวรูปทรงของใบไม่มีโรคปนอันนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็จะให้ดูเรื่องของความสวยงามของดอกเนาะนะครับ สำหรับคนเลี้ยงเหลืองจันทร์นะครับปีเดียวได้เห็นดอกก็โอ้โหคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ สำหรับหลายท่านที่มีเหลืองจันทร์ไว้ในครอบครอง แล้วก็ ยังไม่เคยส่งประกวดหรือเอามาอวดกันในงานนี้นะครับปีหน้าท่านต้องเตรียมการเลยนะครับ จัดการที่จะทำให้เขาออกดอกแล้วเข้ามาร่วมประกวดกัน สำหรับตรงนี้เป็นเหลืองจันทร์เหมือนกันแต่ว่าเป็นชมพูนะครับเป็นชมพูประเภทตาเดียวเราจะเห็นสีโอโรส แจมแจมกับสีเหลืองเนาะนะครับแล้วก็ทำให้เขามีสีที่แตกต่างไปจากเหลืองจันทร์โดยทั่วไปนะครับก็ถือว่ามีสีสันที่แปลกตาแล้วก็สร้างความสดใสได้ดีมากๆนะครับสำหรับเครื่องปลูกในโซนนี้ก็จะเป็นตัวกาบมะพร้าวสับทั้งหมดเลยอยากทุกท่านดูนะครับว่าในระยะใกล้ๆเนี่ย ก็จะมีการแตกกอใหม่เนาะนะครับออกไปเรื่อยๆเป็นธรรมชาติของต้นไม้ในกล้วยไม้ในสกุลเดนโดเบรียมนะครับหรือเป็นสกุลหวายเนี่ยจะมีการแตกยอด แตกหน่อออกไปด้านข้างๆอยู่แล้วนะครับและเราก็อาศัยการแยกลำลูกกล้วยเหล่านี้แหละนะครับไปปลูกกันนะครับ เดี๋ยวมาทางด้านหลังนี้ครับ จะเป็นเหลืองสองตานะครับนะหรือบางทีเราก็จะเรียกเหลืองสองจุดนะครับ เราก็จะเห็นความสวยงามแบบนี้เลยนี่นะครับใกล้ๆให้ทุกท่านได้เห็นนะครับกอนี้ใหญ่โตเลยนะครับน่าจะมีอายุหลายปี แล้วก็ให้ลูกเยอะมากๆนะครับถ้าเราสังเกตดีๆว่าวัสดุปลูกก็เป็นลูกมะพร้าวทั้งลูกเลยนะครับแล้วก็เอามาใส่ในตัวกระบะอีกทีหนึ่งนะครับข้างๆนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นวันรางวัลชมเชยที่ดูสวยงามมากๆนะครับ แสดงว่ารางวัลชนะเลิศหรือรางวัลที่ได้ใหญ่กว่าเขาเนี่ยก็แสดงว่าต้องใหญ่โตครับนี่เห็นไหมครับขนาดที่สามครับนี่ใหญ่โตมากๆก็จะจัดแยกประเภทให้ทุกท่านได้ดูอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทักทายแฟนๆหน่อยนะครับ
แฟนคลับอาจารย์เลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เนี่ยแฟนคลับมือเย็นเลยเนี่ย
<laughs> นี่นี่นี่คนนี้เป็นอย่างนี้นะเรียนที่นี่เหรอ
เปล่าค่ะดูเป็น Young Smart Farmer จันทบุรีค่ะแล้วก็ชอบไม้ดอกไม้ประดับชื่อโอค่ะ
อ๋อเหรอครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร อ่าคุณโอ
มีอาจารย์เป็นไอดอลเลยนะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
เป็นแฟนคลับที่ดูมือเย็นเป็นประจำเพราะว่าอาจารย์ให้ความรู้ได้ครบถ้วนมาก
โอ้นี่เห็นไหม โอ้กราบบอกขอบคุณงามๆเลย
ทั้งภาคทฤษฎีทั้งภาค
แล้ววันนี้มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาออกบูธค่ะ ของ Young Smart Farmer
อ๋อเหรอเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเยี่ยมชมได้ไหม
ได้ค่ะ โอปลูกผักอินทรีย์ตรงลานลานตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนคุณโอปูอยู่ไหน
ที่มีร่มสีเขียวๆร่มของเกษตรจังหวัด
โอเค แล้วถ้าผมเดินผ่านไปแถวๆนั้นผมมาหาคุณโอไม่เจอควักมือเรียกผมหน่อย
ได้ค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันขอบคุณครับ
ขอบ
นี่เราเจอแฟนๆมือเย็นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์ที่ให้กอนะให้ช่อยาวมากๆนะครับแล้วก็มีรางวัลชมเชยต่างๆจัดแสดงอยู่ตรงนี้นะครับก็ยังยืนยันว่ารักเหลืองจันทร์เนาะงานนี้จัดอีกหลายวันนะครับก็ถ้ามีเวลารีบมา แล้วก็ยังยืนยันด้วยกรณีนะครับเราก็จะเห็นว่าการปลูกเลี้ยง ตัว เหลืองจันทร์นะครับกล้วยไม้เหลืองจันทร์นั้นก็เวลาการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ควรจะให้ความชื้น สูงเลยนะครับเห็นว่ากอนี้นะครับรักษาความชื้นได้ดีมากๆเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ ปัจจัยที่สนับสนุนการออกดอกของต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นแสงไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือความชื้นนะครับ หลายต้นไม้หรือหลายชนิดนั้นจะต้องได้รับ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ในการกระตุ้นนะครับแต่เหลืองจันทร์ไม่ใช่นะครับว่าถึงแม้ว่า เราจะเข้าสู่ในช่วงฤดูนี้นะครับที่มีอากาศแห้งเนี่ยถึงจะกระตุ้นให้เขาออกดอกนี่ไม่จริงแต่ประการใดนะครับเพราะให้ดูจากกรนี้ได้เลย ว่าท่านผู้เป็นเจ้าของเลี้ยงรักษาความชื้นได้เป็นอย่างดีเนาะแล้วก็มีการให้ปุ๋ยนะครับเห็นไหมครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับก็ยังให้ดอกดูครับให้ช่อดอกที่ ยาวมากๆนะครับ สดใสครับวันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ผมโชคดีมากๆที่ ได้เดินทางมาดูงานรักเหลืองจันทร์ในวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสีชมพูอีกเช่นเคยประเภทสองตานะครับประเภทสองตาตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นประเภทสองตาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ก็สวยงามอย่างยิ่งนะครับผมว่าเงินรางวัลเนี่ยที่พอเราแบ่งประเภทต่างๆนะครับเห็นว่ารางวัล สี่ห้าพันนี่นะครับพอรวมกันหลายๆรางวัลที่ ผู้จัดงานนะครับอยากให้มีส่วนร่วมแล้วก็ให้พวกเราได้มีโอกาสดูหลายๆสายพันธุ์เนาะแล้วก็ได้ชื่นชมกล้วยไม้เนี่ยนะครับก็เงินรางวัลต้องเยอะมากๆเลยนะครับหลายตังเอาอยู่นะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้เหลืองจันทร์ประเภทสองตานะครับโอ้ช่อดอกดกมากๆแล้วก็โดยธรรมชาติของเหลืองจันทร์นะครับเวลาจะออกดอกเนี่ย ก็จะบานแทบทั้ง ดอกเนาะบานแทบทั้งช่อดอกนะครับอันนี้เราจะเห็นว่าเขาเป็น กล้วยไม้ประเภท ช่อดอกรวมเนาะตามวิสัยของกล้วยไม้อย่างเหลืองจันทร์นะครับ เนี่ยครับก็จะมีการห้อยการแขวนไว้ในรูปแบบต่างๆนะครับเยอะแยะมากมาย นี่ก็เป็นอีกกอหนึ่งที่กอใหญ่เลยนะครับถึงไม่ได้รางวัลแต่ก็ได้ใจครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าดูความสวยงามครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่มีการครอบครอง กล้วยไม้เหลืองจันทร์อยู่นะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยได้เห็นดอกเนาะก็อาจจะได้ไอเดียจากงานนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเรื่องของการรักษาความชื้นเป็นเรื่องที่สำคัญประการต่อมาก็คือวิธีการปลูกเลี้ยงต้องเลียนแบบการเจริญเติบโตในธรรมชาติเพราะเขาเป็นกล้วยไม้ซึ่งเป็นโดยธรรมชาติเป็นไม้อิงอาศัยซึ่งจะเกาะแปะอยู่กับลำต้นของต้นไม้ในป่าเนาะหรือตามซอกหินที่มีความชื้นต่างๆเหล่านั้นนะครับก็ เราปลูกเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็อย่าลืมว่าในการให้ปุ๋ยถ้าใส่ปุ๋ยละลายช้าก็อย่าลืมว่าจะต้องมีการปัก เจ้าตะกร้านั้นนะครับเพื่อรักษาเจ้า ตัวปุ๋ยให้อยู่ไว้ไม่หล่นหนีหายไปไหนนะครับแล้วนอกจากนี้แล้วนอกจากนี้แล้วก็คือเครื่องปลูกนะครับก็สามารถใช้เครื่องปลูกได้ทั้งถ่านแล้วก็กาบมะพร้าวแบบนี้เลยนะครับแต่ที่เราไม่เห็นก็คือใช้กาบมะพร้าวสับ จะไม่ใช้เนาะนะครับก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าวเป็นชิ้นๆมาเป็นเครื่องปลูกเลยสำหรับรักเหลืองจันท์นะครับดูแล้วได้ความรู้ไปด้วยกันครับจะมาจากการสังเกตต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ผมจะพาทุกท่านผ่านไปอย่างรวดเร็วไปดูหม้อข้าวหม้อแกงลิงกันแล้วก็ในขณะที่ทุกท่านดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ จะ พยายามติดต่อท่านผู้นำต้นไม้มาประกวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ ให้ได้เข้าไปพูดคุยกันถึงวิธีการปลูกเลี้ยงนะครับเอามาฝากทุกท่านกันครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง มีถ้วยหรือมีหม้อข้าวเนี่ย ดกมากๆเลยนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ให้ตัวเจ้าหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ยนะครับ ดกมากๆใบไม่เยอะนะครับแต่ให้ลูกเนาะหรือให้ตัวถ้วยเนี่ยออกมาเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่พืชพัฒนาการขึ้นมา ในการที่จะใช้ในการล่อแมลง แล้วก็ทำการปิดลง เมื่อแมลงตกลงไปนะครับซึ่งใน ตัว ถ้วยนี้นะครับหรือหม้อนี้นะครับ ก็จะมีน้ำเหนียวๆเนาะออกมาย่อยสลาย นะครับโปรตีนย่อยสลายแมลงนะครับแล้วก็จะกลายมาเป็นอาหารให้กับพืชชนิดนี้อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นนกลไกของธรรมชาติที่ น่าสนใจมากๆนะครับและหลายๆท่านที่ปลูกเลี้ยงมะข้าวไม้แกงลิงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่มีความเข้าใจอุปนิสัยต่างๆเหล่านี้ได้ดีมากๆที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ผมขออนุญาตแพนกลับไปช้าๆนะครับ อันนี้คือรางวัล ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเนาะ อันนี้ยังไม่ชนะนะต้องไปดูรางวัลยอดเยี่ยมครับนี่นะครับ ใหญ่มากๆครับทุกท่านครับเป็นสายพันธุ์ที่ให้ตัวหม้อข้าวที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆมีใหญ่กว่านี้นะ อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้ครับแต่อันนั้นอาจสีอาจจะไม่สดเนาะนะครับนู่นนะครับไกลๆตรงนั้นนะครับนะ นะครับ ก็ให้ถ้วยใหญ่โตมากๆนี่อันนี้สีสันสวยงามนะครับแล้วดูปากกระเป๋าเขาครับ นะครับ อันนี้เลี้ยงได้ดีมากๆเลยนะครับ สุขภาพแข็งแรง เราจะเห็นได้ว่าตัววัสดุปลูกนี่จะมีอย่างน้อยแล้วนะครับก็คือตัวกาบมะพร้าวสับ ซึ่งแน่นอนครับการเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงนั้นจะต้องให้ความชื้นสูงๆเลย ก็จะ สนับสนุนการเจริญเติบโตของหม้อข้าวหม้อแกงลิงได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ข้างถัดไปตรงนั้นเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมีรูปทรง น่ารักดีนะครับ แบบนี้เลย นะครับอันนี้จะปิดทับด้วยหินภูเขาไฟเบอร์เล็กนะครับ แล้วนอกจากนี้แล้วเราก็เจอการปลูกเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงด้วย วัสดุที่เป็นกาบมะพร้าวสับล้วนอยู่ตรงนี้นะครับเป็น กาบมะพร้าวสับชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังไม่ออกดอกแต่ว่ามี มีต้นที่สวยงามอ้าวออกดอกแล้วนะครับเอ่อโทษทีเขาให้ตัวหม้อข้าวแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาลดน้ำลงไปเนี่ยนะครับอยู่ด้านล่างตรงนั้นนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นน้ำเต็มถ้วยเลยนะครับ นี่อยู่กับความชื้นได้ดีมากๆนะครับ แล้วดู แต่ละถ้าเราเลี้ยงหลายๆสายพันธุ์นะครับก็จะเห็นความน่ารักกระจุกกระจิกนะครับเห็นรายละเอียดเห็นดีเทลของลายของหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่แหละ ที่มีความแตกต่างกันไปนะครับมีฝากระเป๋าสำหรับปิดนะครับตรงนี้ก็เก็บรักษาความชื้นแล้วก็ให้ระบายได้ดีด้วย เจ้าหินภูเขาไฟเบอร์เล็กนะครับตรงนี้ก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนะครับนี้อาจจะเป็นกาบมะพร้าวใหม่ซึ่ง ใส่ลงไปเมื่อ สองสาม วันนี้นะครับนะ ก็ฝากทุกท่านนะครับถ้าเรามาเที่ยวชมเนาะ ก็ ถ่ายรูปเก็บกลับไปครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือการ ลงมือไปสัมผัสอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าอุณหภูมิของมือเรานั้นร้อนมากๆแล้วหลายคนก็จะทำให้กล้วยไม้ทำให้เจ้าหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนาะหรือกล้วยไม้หรือพันไม้ต่างๆนะครับเกิดความเสียหายอยู่ได้ไม่นานเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับเรามารับชมชื่นชมแล้วก็เก็บภาพกลับไปเนาะนะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัส โดยตรงกับตัวหม้อข้าวหม้อแกงลิงเลยนะครับอันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งให้ขน ดกมากๆนะครับทั้งหน้าใบแล้วก็หลังใบบริเวณหน้าใบนี้ก็มีเหมือนกันแต่มีเล็กน้อยนะครับแต่หลังใบนี่จะ เยอะเลยนะครับมีแล้วตัวก้านใบนี้ก็ให้ขนที่สวยงามมากๆจริงๆมีหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็จะมีชื่อสายพันธุ์ย่อยลงไปด้วยแต่ในนี้ผมขออนุญาตยังไม่กล่าวถึงแล้วกันนะครับเราชื่นชมดู สายพันธุ์ของหม้อข้าวหม้อแกงลิงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นความ ดก นะครับ ของตัวหม้อข้าวที่ออกมาจากตัวใบนะครับบริเวณปลายใบ ออกมาเยอะแยะเลยนะครับ โอ้เยอะแยะมากๆครับละลานตาไปหมดเลย นี่นะครับ นี่แล้วก็ขนาดห้อยลงมาข้างล่างนู่นเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยครับแบบนี้เลยผมจะดอลลี่เข้าไปใกล้ๆนะครับ โอ้ใหญ่โตใหญ่โตแล้วก็เราจะมาดูฝั่งที่ได้รับรางวัลบ้างนะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็อันนี้ให้ดกมากๆครับ ดูถ้วยนะครับ วัสดุปลูกอย่างที่บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นขุยมะพร้าวเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับก็เหมาะอย่างยิ่งกับการปลูกเลี้ยง เจ้าหม้อข้าวหม้อแกงลิงอันนี้ก็ถ้วยสวยงาม มากๆเลยนะครับรูปทรงแปลกตานะครับอันนี้จะออกอ้วนๆป้อมๆหน่อย แล้วก็การเจริญเติบโตของหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับก็จะใบไม่ได้สวยงาม มากนักนะครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่มีความชื้น สูงเนาะอยู่กับร่วมกับต้นไม้ที่มีอยู่กับวัสดุอยู่กับต้นไม้อื่นที่ชอบความชื้นอยู่ด้วยกันเนาะ นะครับก็อาจจะมีจุดมีรอยบ้างจากการเข้าทำลายของเชื้อราบ้างแล้วก็รวมไปถึงเป็นลักษณะประจำของเขาบ้างนะครับก็ ถึงรูปไม่สวยนะครับแต่ว่าเราดูเจ้าหม้อข้าวที่ให้ ก็จะสวยงามมากๆนี่นะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือต้นที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศนะครับเป็นรางวัลที่ หม้อข้าวหม้อแกงลิงที่ดกที่สุดในงานนะครับ นี่ฟันธงโดยคณะกรรมการนะครับว่า ให้ดกมากๆนี่นะครับแทบทุกใบเลย นะครับที่ให้ลูกดกจริงๆนะครับแม้กระทั่งด้านขวานี่นะ ก็ว่าดกแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งด้านนี้ ก็ดกแล้วนะครับแต่ถ้าเราลองนับดูเนี่ยตรงส่วนนี้ก็จะให้ ลูกดกที่สุดในงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านอยู่ในละแวกนี้ อยู่จันทบุรีนะครับหรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้ๆระยองตราดนะครับ มาครับมาชื่นชมมารับชม กล้วยไม้แล้วก็มาดูหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็ ดูบอนนาไทยโอ้เยอะแยะมากมาย นู่นแหละครับทุกท่านครับ นอกจากที่ท่านจะดูหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้ว ก็จะมีอีกนู่นแหละครับ ให้ทุกท่านได้เห็นเนาะนะครับ ก็ กล้วยไม้นานาชนิดอยู่ด้านโน้นแหละครับใครชอบแวนด้าใครชอบช้างใครชอบ เอื้องนะครับนะมีอยู่บริเวณนั้นเลยนะครับและที่ที่เราเห็นกันในเวทีนี้นะครับเราก็จะเห็นการนำ ต้นไม้นะครับซื้อกลับบ้านบางคนก็บอกว่า วันหน้ามาใหม่วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ารถเต็มแล้ว นี่มาให้ดูลูกดกๆโอ้ยเป็น ที่น่ารักมากๆนะครับเป็นที่น่าอิจฉามากๆสำหรับท่านที่เลี้ยงได้ขนาดนี้นะครับแต่อันนี้เป็นสายพันธุ์เขานะที่จะให้ลูกเนาะหรือให้เจ้าตัวหม้อข้าวเนี่ยนะครับที่อยู่ชิดกับดินแบบนี้ นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวปลายใบด้วยนะครับแต่ว่าตัว กอที่อยู่ชิดดินเนี่ยก็จะให้ตัวถ้วยหม้อข้าวหม้อแกงแบบนี้นะครับเต็มไปหมดเลย ละลานตาจริงๆนี่ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกนะครับ วิทยาเขตจันทบุรีที่ จัดงานดีๆแบบนี้นะครับทำให้เราได้ ไม่ต้องไปเสียเวลาดูที่อื่นนะครับมาที่นี่นะครับแล้วก็ดูได้ครบเลย แล้วก็เห็นว่าคนที่เขาปลูกเลี้ยงได้ใหญ่โตนะครับมีความสวยงามเป็นยังไง
ประกาศจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
นี่ครับแบบนี้เห็นไหมครับ โอ้แล้ว สำหรับ
กไก่ต่อเต่า
ต้นนี้นะครับก็มีลวดลายสวยงามบริเวณลายเนี่ยครับตรงนี้นะครับสวยงามมากๆเลย
หนึ่งสองเก้าแปดจันทบุรี กไก่ต่อเต่าหนึ่งสองเก้าแปดจันทบุรี
สวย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 ใช้คำว่าสวยได้
กรุณาเคลื่อนย้ายรถของท่านด่วน
เปลืองมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำตก
ประกาศจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
แล้วก็ดูกล้วยไม้อีกสักนิดนึง นะครับ
กไก่ต่อเต่า
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
หนึ่งสองเก้าแปดจันทบุรี
ครับ
กไก่ต่อเต่าหนึ่งสองเก้าแปดจันทบุรี
นะครับก็เป็น แหล่งกล้วยไม้
กรุณาเคลื่อนย้ายรถของท่านด่วน
เราก็จะเห็นมีการเอากล้วยไม้เหลืองจันทร์นะครับนะมาประดับกันนะครับแล้วก็มีเข็ม มีแวนด้านะครับมาปลูกประดับในบริเวณนี้ แค่มาชื่นชมนี้ก็ มีความสุขแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าโอ้มี กล้วยไม้อย่างสกุลหวายนี่ก็มาปลูกประดับกันพอสมควรนะครับมีบิโกเนีย นะครับ มีเข็มมีแวนด้านะครับโอ้เยอะแยะมากมาย มาเที่ยวแค่นี้คุ้มเลยครับตรงนี้เป็นบอนนาไทยนะครับแต่เสียดายว่าการประกวดสิ้นสุดแล้ว ก็ ยังคงเป็นบอนที่มีราคาค่างวดอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ ผู้เป็นเจ้าของนะครับจะไม่จัดแสดงไว้เราก็จะเอาเก็บกลับเลยนะ แต่ เหลืองจันทร์ที่ทุกท่านเห็นนี่กอเป็นแสนก็มีนะครับ ก็เราก็ยังจัดแสดงอยู่นะแต่ว่าตรงนี้ก็จะเก็บแล้วนะครับ ตรงนี้มี Purple Andaman เนาะแต่ไม่รู้ว่าตัวจริงเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมี บอนต่างๆนะนะครับ เนื่องจากว่าโคโลคาเซียเป็นต้นไม้ที่ ผสมได้นะครับก็จึงทำให้เราได้ลูกผสมใหม่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่นะครับ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เอาเท่านี้พอเนาะสำหรับตัวบอนนะครับ ก็จะมีอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับให้ทุกท่านมาที่สนใจมาเลือกซื้อเลือกหากันนะครับสำหรับบอนนาไทยก็ยังเป็นคงเป็นที่นิยมสำหรับในกลุ่มผู้เลี้ยงอยู่นะครับ แล้วก็มีให้สะสมเยอะยืนยันครับสาเหตุเป็นเพราะว่ามีการผสมกันขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองนะครับวันนี้นะครับสำหรับในวันนี้ก็อิ่มตาอิ่มใจมากๆเพราะว่าเราเห็นกล้วยไม้แล้วก็ไม้ดอกแล้วก็รวมไปถึงไม้ใบเนาะอย่างโคโลคาเซียนะครับหรือบอนนาไทยที่มีการผสมพันธุ์กันขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้หลายได้ลูกผสมหลายสายพันธุ์เลย เชิญชวนนะครับหากท่านอยู่ใกล้จันทบุรีแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากละแวกอำเภอคิชกูฏนะครับ ก็มาเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีในพื้นที่จัดงานตรงนี้นะครับแต่แนะนำทุกท่านว่ามาเช้าดีกว่าครับเพราะว่าช่วงเย็นโดยเฉพาะอย่างนี้วันอาทิตย์เป็นวันที่มีคนเดินทางมาเยอะมากที่เราจะรถหายากสักนิดนึงแต่ว่ามาแล้วคุ้มค่าแน่นอนเชิญชวนรีบเก็บกระเป๋ามาเที่ยวกันสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากท่านเกรงว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและนอกจากนี้ถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคและแมลงไม่อยากทำลายสภาพนิเวศของสวนของเรานะครับในการกำจัดโรคและแมลงก็แนะนำว่าให้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นมิตรไม่สร้างอันตรายให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับสามารถใช้สวนได้อย่างมีความสุขแล้วก็ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและงานรักเหลืองจันทร์ในวันนี้ขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับจะมีคลิปอื่นๆตามมากับรักเหลืองจันทร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ